อยากให้ครูสอนแบบไหนในยุคโควิด-19 นะคะ คืออยากให้อาจารย์สอนแบบ กระชับ ความรู้ค่ะ กระชับเนื้อหาให้สั้นลงให้นักศึกษาจะได้เข้าใจง่ายค่ะ สอนออนไลน์ สอนด้วยแอปออนไลน์ ทำสไลด์ การสอนไปพร้อมกับการสอนอธิบายค่ะ แล้วก็มีการบันทึกย้อนหลังเพื่อนักศึกษา เผื่อนักศึกษาคนไหนที่ไม่เข้าใจเขาจะได้ ดูคลิปย้อนหลังอะค่ะ อยากให้อาจารย์เน้น งานมากกว่าการสอบค่ะ เพราะว่าการสอนออนไลน์นักศึกษาบางคนอาจไม่เข้าใจค่ะ สอบมาอาจจะได้คะแนนน้อย เพราะฉะนั้นเน้นชิ้นงานในการส่งมากกว่าการสอบค่ะ สอนแบบเป็นกันเอง ไม่เครียดเกินไป สอนบ้าง ชวนคุยบ้าง สนุกบ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ